สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการที่นี่มืออาชีพครับ รายการที่จะช่วยให้คุณพบเจอกับมืออาชีพตัวจริง ได้ในทุกๆสาขาอาชีพที่คุณต้องการ คุณผู้ชมครับปัจจุบันนะครับโลกของเราเข้าสู่ยุคดิจิทัลกันอย่างเต็มรูปแบบแล้วนะครับ มีการย่อโลกทั้งใบให้เข้ามาอยู่ในโทรศัพท์มือถือแค่เครื่องเดียว และแน่นอนครับ เรากำลังเผชิญกับสถานการณ์วิกฤตโควิด สิบเก้า กันอยู่ และนี่ก็เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาที่ทำให้เราต้องใช้เทคโนโลยีด้าน ไอ ที มากขึ้นเรื่อยๆในชีวิตของเรา ดังนั้นครับ ไอ ซี ที Project Management มืออาชีพก็จะเข้ามาช่วยวางระบบเหล่านี้ เพื่อให้เราเกิดประสิทธิภาพในการทำงานกับ New Normal นี้ได้ ไปติดตามเรื่องนี้กันครับ
ปัจจุบันนี้นะครับองค์กรทั่วโลกให้ความสำคัญกับการเพิ่มทักษะและความสามารถของผู้ที่ได้รับมอบหมายในการบริหารโครงการ ดังนั้นเพื่อเป็นการยืนยันทักษะและความสามารถของผู้บริหารโครงการ จึงจำเป็นอย่างมากนะครับที่จะต้องได้รับใบรับรอง โดยเฉพาะจากสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ เพื่อเป็นการยืนยันว่าเรามีทักษะและก็ความสามารถในด้าน Career Path ของ Project Management ครับ
เมื่อต้นปีที่ผ่านมานะคะ ก็เพิ่งจะได้รับใบรับรองจากสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพนะคะ แน่นอนว่าเป็นการเพิ่มโอกาสที่ดีในการทำงานนะคะ สร้างความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้าที่เราร่วมงานด้วย รวมถึงจากนายจ้างของเราเองนะคะ เป็นการพัฒนาศักยภาพของตนเอง และเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพของผลงานที่เราผลิตออกมานะคะ แล้วก็เชื่อมั่นได้เลยว่าจะมีความก้าวหน้าในอาชีพสายงานที่ตนกำลังทำอยู่ค่ะ
ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าวันนี้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร หรืองานด้านไอทีกำลังมีบทบาทอย่างสูงมากในโลกยุคปัจจุบัน โดยเฉพาะเมื่อสถานการณ์วิกฤตโควิด สิบเก้า แบบนี้ มันจะยิ่งเร่งให้โลกของเราต้องนำ ไอ ที เข้ามาใช้เพื่อรองรับความเป็น New Normal หรือความเป็นปกติใหม่มากขึ้น เราจะเห็นนะคะว่า ไอ ที ได้เข้าไปเกี่ยวข้องในทุกมิติของชีวิตเลยนะคะ
ก็ต้องบอกนะครับว่าเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของเรามากขึ้นเรื่อยๆจริงๆครับและการทำให้มันมีประสิทธิภาพสูงสุดก็ต้องมี ไอ ซี ที Project Management มืออาชีพตัวจริงนะครับที่จะมาเป็นส่วนในการขับเคลื่อนทำให้เกิดประสิทธิภาพเหล่านั้น และนี่ก็คืออีกหนึ่งอาชีพครับที่สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพเข้ามารองรับมาตรฐานเพื่อให้เราอุ่นใจในการใช้บริการได้อย่างเต็มที่นะครับนี่คือวิถีง่ายๆที่คุณสามารถปรับเปลี่ยนตัวเองได้เพื่อค้นหามืออาชีพตัวจริงที่อยู่ในระบบประเทศไทยทั้งหมดนั่นเองนะครับ และนี่คือรายการที่นี่มืออาชีพ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ